ได้ฟักหยังแต่เช้าแท้น้อเนาะพ่อใหญ่อ๋อย
ลาบหมูครับพี่น้อง
ลาบหมูติ ซื้อเนื้อหมูมาลาบจ้ะพี่น้อง มื้อวานนี้ซื้อเนื้องัวแล้ว
ผมว่ากินงัวแล้ว
มื้อนี้เลยกินหมู
จักสิกินหยังแต่ละมื้อ
แต่ละมื้อแต่ละวันก็จักสิกินหยังเนาะ แนวกินน่ะหลายโพดพี่น้อง แต่ว่ามันแฮ่งบ่เป็นบ่มีแนวอยากเนาะซุมื้อนี้เนาะ แบบคือว่าล่ะ มันซุมื้อนี้มีอิหยังก็มีขายซื้อง่าย หาซื้อง่าย มื้อวานนี้ไปซื้อเอาเนื้องัวแล้ว มื้อนี้พ่อใหญ่อ๋อยเลยว่ากินเนื้อหมู กินลาบหมูว่าซั้น เลยไปซื้อลาบหมูมา ฟักลาบสิเฮ็ดสู่ผู้เฒ่ากิน แต่ว่าก็สิเฮ็ดสุกดอกเนาะพ่อใหญ่อ๋อย บ่เฮ็ดดิบดอก
กินสุกแล้ว
ก็สิเฮ็ดสุกเด้จ้าพี่น้อง ลาบสุก เครื่องในเราก็กำลังต้มอยู่ พวกหนังหมู พวกไส้ พวกตับ ต้มสิเอามาหั่นใส่นี่ล่ะจ้าพี่น้อง แล้วก็ให้พ่อใหญ่อ๋อยฟักก่อนเนาะจ้าเนาะ ฟักให้มุนๆก่อน เดี๋ยวจั่งสิมาถ่ายต่อ
พอยดอกงัวเนื้อพอยก็ง่วง
ติ
มันบ่หยาบเลย
บ่ยากเดะติ
กินง่าย
ตื่นเช้ามากะนึ่งข้าวนึ่งน้ำเรียบร้อยแล้วจ้า เลยมาฟักเนื้อหมู ลาบ สู่พี่สู่น้องสู่พ่อสู่แม่กินนี่ล่ะ อันนี้เครื่องในติพ่อใหญ่อ๋อย
ใส่อ่อน
ทั้งกิน <laughs> ทั้งหั่นทั้งกินพูด
ก็คั่วน่ะ เขาจังซี่เพิ่นน่ะ
พ่อครัวอิ่มก่อนติ อันนี้พวกหนังพวกไส้อ่อนพวกตับจ้ะพี่น้องต้มสุกแล้วก็มาหั่น
ชิมก่อนน่ะเนาะก็คั่ว
<laughs>
แซ่บบ่แซ่บ
ครัว
เทสก่อน
ซื้อว่าฮอดยามกินอิ่มแล้ว
นี่ล่ะสาเหตุครอบครัวที่บ่ค่อยกินข้าวมัน อิ่มแล้ว
ซิมไปซิมมาก็อิ่มติ อันนั้นก็ผักเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วจ้า อันนี้เอาเลือด เลือดนี่บ่เอา
นี่บักหลายกินได้หมดบ้าน
ใบมะกรูด ไปก็บ่สูตรมาเนาะ ใบมะกรูดหอม ผักชีจีน อันนั้นก็นี่จ้ะ เขียงอ่ะนี่ซื้อแพงอย่างดีเด้นี่พี่น้อง เฮาซื้อจักร้อยเฮ้ย 300-400 พุ่นเด้เนาะ ซื้อมาแล้วก็แต่ว่าตอนนั้นเฮาบ่ทันรู้อันเทคนิคเพิ่นว่าให้แช่น้ำเกลือไว้ก่อน มันจั่งบ่แตก เดี๋ยวสิไปหาซื้อใหม่จ้ะพี่น้อง เพิ่นว่าซื้อมาแล้วให้แช่น้ำเกลือไว้จักคืนหนึ่ง เขียงมันสิได้บ่แตกก็มันสิบ่ได้เป็นขุย จักแล้วเพิ่นละว่าเขียงอิหยังก็เฮ้ย เขียงมะขาม ต้นมะขาม เขียงต้นมะขามอย่างดีค่ะนะพี่น้อง พอค่าตั๋วเท่าใดบุ ค่ะพี่น้องบัดนี้ไปขั่วหมูที่พ่อใหญ่อ๋อยฟักไว้หั่นนำกันจ้า อันนี้เฮากำลังมาขั่วสุกจ้านี่ ขั่วเนื้อให้สุก จั่งสิเอาไปปรุงเนาะจ้าพี่น้อง แนวกินเช้าเฮาจ้า พ่อใหญ่อ๋อย ให้พ่อใหญ่อ๋อยไปได้ซื้อหมูมาฟักลาบ โอ้ย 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 ข่อยก็ได้ ให้หม้อมันเย็นก่อนจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาจั่งสิปรุง จั่งสิปรุงเนาะ พริกผง อันนี้ก็เครื่องปรุงเฮาล่ะพี่น้อง เกีย <laughs> กระปุกเกีย มันเย็นก่อนเนาะ แป๊บหนึ่ง ปรุง โอ้ย ก็อายหวดหวด มันเย็นเนาะ เออ พันเมียเหรอติ
อาแกมไปบอกอยู่พุ่นว่าลูกเจ็ดเราได้หาใบ
มาพี่น้องกินข้าวนำกันบัด หาพาข้าวมากินอยู่หน้าบ้านคือเก่านั่นล่ะ มื้อนี้เฮาก็ได้ลาบหมู ได้ปลาเผา ปลาเผานำจ้า
ไม่ใช่ของต้นฉบับ
ปลานิลเผา
ไม่ใช่ของนี้
แซ่บบ่พ่อ เป็นไงแม่ ชิมไป
แซ่บ แซ่บเบิดละ บาดเลยกิน เอาให้เอาไป
ในโทรศัพท์เลยอะ ไม่ใช่ของ ลบออกแล้วเหรอ
เขาพูด
ถ่ายจากอันนั้นเลยเหรอ ทำไม
มื้อนี้อันลมๆ เนาะ มื้อนี้เนาะ โอ้ ปลานิลตัวใหญ่ๆ แท้แม่ แซ่บบ่
แซ่บอยู่ กินเป็นแต่กับข้าว
<laughs> กินกับข้าวปุ้น กับเมี่ยง เห็นบ่บักหล่า กินกับข้าวปุ้น แซ่บบ่ลูก
ของผักมาแกงใหม่
<laughs> เอามา ไป บาดนี้กินข้าวจ้า มากินข้าวนำกันเด้อ สู่ผู้สู่คน แซ่บๆ